พี่น้อง ออกจากปากมันออกจากห้วยลาดออกจาก ทางนั้นมานะ แบดเบิดเจ้าล่ะ บ่ได้ โอ้ยเฮียมาฮอดเมียงแพเพียโอ้ยเสียดายเก่งหนทางงามงามพี่น้อง งามปั่นหูปวาดจังวะภูเขาโลกานะโอ้โอ้โอ้เสียดายเก่ง ก็เลยเฮีย มาฮอดบ้านเมียงแพ หน้าเหี่ยวเฮียจังได้สาดเบ็ดจังได้ ถ่ายโตนี่นะ สิไปพูดเด้อบ้านแสงผาจากเมียงแพไปแสงผานี่ก็ประมาณสิบโลเขาเจ้าเหตุงานเฮต้นดอกไม้อยู่วัดซี่ผู้ใส่บ้านแสงผาไปไปนำกัน
โป่งกูด
เออ
โอ้นี่ที่บ้านโป่งกูดนะ
บ้านโป่งกูด
เอ อขึ้นตำบล
ตำบลยัง
ตำบลนาแห้วว่ะ
ตำบลอะไรฮะมือ
เออขึ้นเทศบาลนาแห้วก็หล่ะ
เอ อโป่งกูด
เออ
โป่งคือลักษณะ
กะบ้านนั้น เจ ไหลเนี่ยนะ
เออบ้านเจไลอยู่โป่งกูดเนอะ
เออโป่งกูดนะนี่
ป่าอะไรป่าอะไร
เออปลาไหลนะ
ป่าอะไรอยู่โป่งกูด
เออเราก็ยุ่มไปเต้นไปแล้วนะเราเราเป็นทอมที่
นี่เขาเขาเป็นป่า
กระเทย เป็นป้า เอาเป็นป้ายหมอ
อืมเป็นป่าอะไรนั่นแหละ
ก็เป็นทอมสิ
อาดบรรยากาศ
ภูไผ่คำ
โอ้ บ้าน เหียนสานบ้านบอนอยู่นี่เขาจะเป็นรีสอร์ทรีเซ็ตเปิดก่อนนี้นะ
รีสอร์ทซื่อๆวะ
เออนะมันนี่เป็นคำซ้อยไปคำซ้อยคำแว่นไป
โอ้ติ โอ้คำซ้อยคำแว่น
เออมันบรรยากาศดี
เอ
รีสอร์ทโฮมสเตย์อยู่เหียนเจ้าของสุ่มเจ้าสิมาพักกามาบ่มาก็แล้วไปสินะ
อ อ๋อ เออเออ
ว่าได้ได้เป็นอาชีพอยู่เหียนเจ้าของ
เออเออเออ
อืมเฝ้าเหียนเฝ้าสารไป
เฝ้าเฮียนเฝ้าสารไปเนาะ
อืมคุณนะเบิ่งแน่ถนนหนทางยามหนาวมาหมอกข้าวจานทานก่อนนี้นะ
เออเป็นตะเบิงจะเนี่ยเนาะ
เอ อ เมียงทะเลหมอกอย่างว่าภูตานเมียงเลยภูท่านเมียงเลยอย่างวะ
โอ้
ภูท่านประเทศไทย <laughs> บ้านโป่งกูด
เว้าไปแล้ว ตัวยังเขาก็เสียกับเบิดนะ
โป่งเป็นลักษณะดินที่มันอุดมสมบูรณ์ไง
อ๋อดินโป่งนี่เหรอ
เออดินโป่งทีนี้ก็มีผักกูดผักอะไรมาเกิดขึ้นไง
เออ อ๋อก็เลยเรียกเป็นบ้านโป่งกูด
จ้า
อ๋อ
อันนี้ผมก็เดาเอานะ
อันไหน โอ้ย
<laughs> อ้าวแต่ลักษณะคำมันน่าจะแปลว่าอย่างนี้
พอสิเป็นรักเป็นการเนี่ยก็ได้โอ้
<laughs> เสียก่อยรถ อ้าวใครว่าก็ตามลากซับเนาะเฮ้ย
เออเอาลากซับกันลากซับ
<laughs> คุณนะภูเขานะพี่น้องบ้านแสงผาในบ้านใหญ่ก็ เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ ดูแต่วัดศรีโพไซเลยมีอายุข้าเจ้าว่ามันสามร้อยปีสี่ร้อยปีกว่า อืมเป็นวัดเก่าแก่ไงเป็นบ้านเก่าบ้านแก่
อ๋อ บ้านนี้หลังคาสีม่วงบ่เนี่ย
อืมดูสินนภูเขาเหล่ากาอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายก็มาทางนี้นะ
ผู้สวนทราย
ไปนอนภูสวนทรายเนี่ยจะมีทางเลี้ยวไปทางขวาเนี่ยไปน้ำตกตาดเหืองด้วย
ตกตาดเหืองด้วย
จ้า
เดี๋ยวเข้าไปนี่บ่
ภูเก้าภูภูหัวภูหัวหอมก็ไปเลี้ยวขวานี้ภูหัวหอม ภูหัวหอม อืม
ผู้หัวหอม
อุทยาน ภูซ่อนสายก็ไปทางเดียวกัน
เออ
เออฮอดภูหัวหอมก่อนจังฮอดภูซ่อนสาย
เออเออ
น้ำต้นตันแห้งตันห้อยอยู่นี่เบิดน่ะ
เออ มีตาน้อยพอ
เอาคำซอย
โอ้คำซอยมา
จ้ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะซอยกับซอย
นี่นะพี่น้องเบิ่งในภูเขานางงามเก่ง
เออ
โอ้ยอ่อนสอนให้ อืม
เมาขับเท่ากับตาย
นั่น มันเมาแล้วจะครับ มันเท่ากับตายเข้าใจบ่
แม่น
เป็นทางโค้งอยู่เนี่ย
อืมอันนี้ขึ้นไปบ้านได้หน่อยนะ
โอ้ยพุ่นนะภูเขานะ จะว่าภูเขาหน่วยนั้นอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหึ
โอ้ยจักหรือค่อยโปรถนัดทางนี้ฟังไทยที
จัก
หรือฝั่งลาว
เขาก็ห้ามเจ้าอยู่นี่เนี่ย
เน่ผัดไว้แล้วเจ้านะ
เขาก็ยังว่าห้าม
ค่อยบทนัดทางนี้เขาบอกค่อยได้หมาอย่างว่า
เอาหนึ่ง
เออ เขามาเป็นวิทยากรอยู่เราโกหกจะโดนเติบแล้ว
อืมมาตายยังไก่ใช่ปะ
เขาก็จำทางบ่ได้แล้วบ่ได้นะ
เราก็หกก็ไปแห่งนี้แนว
เด้อ
ก็เลยไปนี่วะ
การนั่น
ไปหอบลมเก่าลมลมเก่าลมซิบพุ่นนั้นนี่นะ
แล้วว่าตอนมาค่อยรับกับบ่จักนะเขาก็บ่มั่นใจ
คุณนะผูเข้านะพี่น้อง หน่อยบักใหญ่บักตี สอนให้พี่น้อง <coughs>
โอ้
บ้านแสง
แสงผาเอาถึงเลย
ถึงแล้ว
บ้านแสงผา
ไปกินนั่นชื่อว่าบ้านเสียงผาก็
บ่ว่าแสงติ
เออเสียงผาผู้พามาสร้างบ้านแปลงเมียงปะเมียงเมียงเนี้ย เออบ้านนี้ก็เพียนเป็นเสียงผาเนี่ย
อืม
ไปบอกเจ้านายบ้านเสียงผาบ้านเสียงผามันคนเจ้านายมาแต่กรุงเทพก็สิฟังเฮาเฮ็ดจ้า
เป็นแสงผาซ้ำ
โอ้พอต้นไม้ต้นดอกไม้นะต้นดอกไม้
จอดถ่ายบ่ จอดถ่ายบ่
โอ้
บรรยากาศดีกว่านี้วิวดีกว่านี้
เอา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 
จอดเด้อจอดเด้อ
เอาเอาเอา
บ่จอดบ่ได้ถ่าย
โอ้ยสั่นเถอะละเอา ได้บ่จุดจอดรถอยู่ได้นะมันมีมองนั่นเลี้ยวนะแนวแนวแนวเลี้ยวนะ
ที่จอดรถไป
อืมหามองจอดรถดีๆเขาสิว่าเขาบ่มีมารยาท
เออเออ มันจังสิบ่ได้ฟ้าวเนาะ
อืม ไปเด้อพี่น้องผู้ได้จัก
ท่านดีวัดนะเนาะแม่นบ่
แม่น
โอ้
เนี่ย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 ไปจอดรถให้ถูกต้องตามระเบียบ
โรงเรียนบ้านแสงผา
โรงเรียนบ้านแสงพา โรงเรียนของเขานาอยู่ <laughs> คุณนะเข้าหลอกการพี่น้อง
ที่จอด
ที่จอดรถ
ที่อันนี้หมายถึงให้จอดนี่เลยก่อ
อะ
ให้จอดนี่เรายางลงไปวัดเอา
โรงงานนั่นติเออเออ
เออเนี่ย ให้จอดนี่ก่อเพราะมันบ่มีหมองจอดนี่
เอาเอาเอาสนะ
มันต้องมีทางลัดไปนะค่อยว่านะ
เอาเอาเอาโอเคโอเค